คุณสมปองแทงบอลได้20 ล้านจริงหรือไม่ระวังเว็บพนันนะมันเอาไปตัดต่อเสียง เว็บพนันน่ะเขาออกมาชี้แจงอยู่ไง มันตัดจากรายการที่เขาไปออกรายการทัวร์มาลงอะระวังนะคะมันเป็นพวกอันนี้ พวกมิจฉาชีพมันเอา AI ตัดต่อเสียงแล้วเนียนมากเลยนะ คนไปเชื่อจริงๆว่าพี่ปองแทงบอลสงสารแกมากเลยแกไปออกรายการน่ะ โดนหมดนิกกี้ก็ยังโดนเลยระวังให้ดีนะคะอย่าไปเชื่อนะ โอ้เดี๋ยวนี้มันมิจฉาชีพมันล้ำมากมันใช้ AI ตัดต่อเสียง <coughs> ระวังให้ดีนะคะ ใครอยู่ดีมันจะไปรวยง่ายขนาดนั้น ต้องแทงเท่าไหร่ถึงได้20 ล้านบาทไปแล้วอย่าไปเชื่อนะคะพวกพนันออนไลน์เนี่ย คนเล่นพนันออนไลน์คือคนโง่นะคะที่ฉันจะพูดเลยนะ ขนาดมึงเล่นกันตัวต่อตัวมึงยังโดนโกงแล้วมึงคิดได้ยังไงว่ามึงเล่นออนไลน์มึงจะได้เงินมัน มันเซตโปรแกรมมันตั้งโปรแกรมมาแล้วมึงเล่นยังไงมึงก็หมดตัวมึงไปเล่น 3-4 คนนะคะก่อนปีใหม่เนี่ยทักมาหาดิฉัน หมดตัวถ้าจะให้ดิฉันช่วย ตอนมึงเล่นมึงไม่ชวนกูมึงหมดตัวแล้วมึงมาบอกกูกูจะช่วยมึงได้ไง ก่อนเล่นมึงทักมาถามกูสิกูจะให้คำแนะนำว่าอย่าไปเล่นเลย นู่นนี่นั่น เก็บเงินไว้เถอะมันหลอกเงินเราเดี๋ยวหมดตัวนะกูจะได้ให้คำแนะนำมึงถ้ามึงเชื่อกูแล้วมึงก็จะได้ไม่หมดตัวแต่มึงไปเล่นมาแล้วพอหมดตัวปุ๊บมึงจะมาขอเงินกูตั้งตัวไม่ช่วยค่ะ ไม่ซ้ำเติมก็บุญเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันนะคะบอกเลยปั่นสล็อตก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีถอนตัวได้ตอนนี้รีบถอนตัวออกมา อย่างโง่ถึงกับขนาดที่แบบเอาเงินเก็บเงินฝากตัวเองแบบไปให้คนที่แบบ มันรวยกว่าพวกมึงอีกมิจฉาชีพเนี่ย อีพวกเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ มันขับรถราคาหลายสิบล้านมึงยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่เลยมึงยังเอาเงินไปให้มันอีก มึงยังทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่เลย ทำงานได้มาทำไมเอาไปปั่นสล็อต เก็บเงินไว้กินข้าวค่ะ เก็บเงินไว้กินข้าวค่ะอย่าไปรวยกับพนันมันไม่มีทางหรอก คิดได้ไงจะไปรวยกับพนัน ไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนัน ไม่งั้นโบราณจะสอนเหรือว่า ไฟไหม้10 ครั้งไม่เท่ากับเสียการพนันครั้งเดียว ยิ่งเสียแล้วมันจะยิ่งเอาอีก ยิ่งเสียมันจะยิ่งเล่นเพราะว่ามันอยากได้ทุนคืนทีนี้แหละมึงไม่เหลืออะไรเลยมีอะไรมันขายหมดนะ เพราะว่ามันจมแล้วมันแบบมันเจ็บใจไงมันอยากได้คืน เงินในบัญชีมีเป็นแสนก็หมด เล่นกันต่อหน้ายังโกงแล้วมึงจะไปสู้กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์มึงเอาอะไรคิด สมองมึง ทำไมไม่ใช้ เก็บเงินไว้กินข้าว เงินหามาแต่ละบาทกว่าจะได้ เหนื่อยยากลำบาก อยู่ดีๆเอามานั่งเล่นโอนให้ใครก็ไม่รู้ มึงไม่มีทางรวยหรอก อันนี้พูดแบบจริงใจที่สุดแล้วนะ เสียแค่ไหนให้มันเสียไปให้มันจบแค่นั้นดีกว่ามึงหมดตัว มึงไม่ต้องไปเสียดายที่มึงเสียไปแล้วมึงไม่ต้องมาอยากได้เงินที่เสียนั้นกลับถือซะว่ามันเป็นการซื้อบทเรียนราคาแพงให้กับตัวเองให้มันเสียไปแต่ให้มันจบแค่นั้น ถอนตัวออกมาลบมันออกไปเลยไอ้เกมไอ้นั้นน่ะ เก็บเงินไว้กินข้าว สร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำมาหากินค่ะไม่ได้สร้างเนื้อสร้างตัวจากการเล่นการพนันมันไม่มีใครสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากการเล่นการพนันหรอก 4-5 คนนะทักมาก่อนตอนปีใหม่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะเนี่ยเอา <coughs> มาแบบขอกำลังใจบ้างมาแบบขอเงินตั้งตัวบ้าง มึงไม่ไปขออีเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่มึงเอาเงินไปถวายมันนั่นล่ะ ไปขอมันคืนที่มันจะให้มึงไหม มันน่ะรวยเอารวยเอา นะคะ เลิกได้เลิก อย่าไปหวังรวยทางลัด อย่าไปหวังรวยกับการพนัน อบายมุขมันไม่ทำให้ดีขึ้นหรอกค่ะเชื่อดิฉันเถอะ ไม่ภูมิใจด้วย มันเป็นเงินไม่สะอาด มันเป็นเงินไม่สะอาด เขาเรียกว่าเงินร้อน เงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเงินสะอาดเงินบริสุทธิ์ จะกินจะใช้ก็ภูมิใจ มีแค่ไหนใช้แค่นั้นเก็บออมไปเดี๋ยวก็รวยเอง มันรวยช้าหน่อยแต่มันรวยแน่นะ ถ้าเรารู้จักเก็บออมมันมีแน่ จริงครับได้ 40,000 อีกเดือนเสีย 80,000 นั่นแหละ มีแสนก็หมดแสน บางคนหมดเป็นล้านเลยนะขายรถขายบ้านยังเคยมีเลยตอนที่ฉันเป็นพระมาปรึกษาดิฉัน เจ็บใจไงเสียแล้วมันอยากได้คืนมันก็ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งเล่นไปอีก มันก็ยิ่งจม ซื้อข้าวกิน ยังเสียดายบางคนซื้อข้าวแพงเสียดายซื้อเสื้อผ้าใส่แพงเสียดายแต่ปั่นสล็อตเล่นพนันออนไลน์มึงไม่เสียดาย มึงรวยขนาดไหนมึงต้องเอาเงินไปประเคนให้อีพวกมิจฉาชีพเนี่ย อีพวกเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยรวยขนาดนั้นเลยเหรอ พักค่ะ ไม่มีใครรวยจากการเล่นพนันนะคะ